สายต่อเนื่องเลยค่ะ พี่สุรพลนะคะ สุรพงศ์นะคะ จากสมุทรปราการ สวัสดีค่ะ
และสวัสดีครับ
ค่ะ มีเรื่องอะไรปรึกษาคะ
และสวัสดีครับ คุณถนอมกับคุณคุณนี่ครับ
เชิญเลยครับ
ค่ะ
คือเมื่อเจ็ดปีที่แล้วนะฮะผมได้รับ การขายฝากที่ดินแปลงหนึ่ง
ค่ะ
คุณสุรพงษ์เจ็ดปีที่แล้วคุณขายคุณคุณเป็นคนขายหรือรับซื้อฝาก
ครับ รับซื้อฝากครับ
คุณรับซื้อฝากไว้ซึ่งมันผ่านมาเจ็ดปีมันก็เป็นของคุณแล้วถูกไหม
ไม่ฮะคือมีเรื่อง มีเรื่องขึ้นศาล ทีนี้ศาลชั้นต้นเขาตัดสินว่า ของผมเนี่ยรับฝากเนี่ยโมฆะ ต้องคืนให้ เจ้าของที่เดิมเขา
อืม
ครับศาลตัดสินมาลงมาอย่างนี้นะฮะศาลชั้นต้น
ค่ะ อืม
ทีนี้ เรื่องเกี่ยวกับเงินที่ผมขายฝากไปอ่ะ เขารับเงินผมไปอ่ะเขาไม่คืนผมศาลเขาไม่ได้สั่งให้คืน เขาสั่งให้แต่เอาโฉนดไปคืน
อืม
ให้เจ้าเจ้าของที่เดิมครับ
พี่ไม่มีทนายเหรอ
มีทนายฮะทนายก็ฟ้องจนศาลฎีกาตอนนี้ศาลฎีกาก็ตัดสินแล้วว่าให้ยืนศาลชั้นต้น
อื
อืมค่ะ
ม
ผมเพื่อแปลกใจว่าทำไมเรา เอ่อขายฝากด้วยความบริสุทธิ์ใจรับรับซื้อฝากด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วทำไมศาลเขาไม่สั่ง ว่าต้องคืนเงิน ให้คืนโฉนด
ผมก็ไม่รู้ว่าว่า
เกิดอะไรขึ้น
มันเป็นมันตอนสู้คดีคืออย่างนี้ผมผมสันนิษฐานก่อนว่าเวลาเขาฟ้องเนี่ยหมายถึงว่าทางฝ่ายผู้ขายฝากเป็นคนฟ้องถูกไหม
ครับ
เขาแสดงว่ามันจะเข้าข่ายการกู้ยืมเงินกันหรือเปล่าการกู้ยืมเงินกันแล้วก็ทำเป็นสัญญาขายฝากอำพรางเอาไว้เขาฟ้องว่ามันเป็นนิติกรรมอำพรางหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับเขาบอกว่าตอนที่ซื้อรับซื้อขายฝากเนี่ยเราไปดูที่แต่มันมีบ้านอยู่สองสองหลัง ในที่ของเขา
อืม
ซึ่งเจ้าของที่เขาบอกว่าอันนี้คือบ้านของเขา
อืม
แล้วก็ให้ญาติอยู่ ไปไปมามาญาติจากจากต่างจังหวัดมา
อืม
เราก็ไม่สงสัยเพราะว่าวันที่เราไปดูที่เนี่ยไม่มีใครอยู่บ้านบ้านล็อกไป แล้วก็เสร็จแล้ว เราก็ไม่ได้เข้าไปตรวจในบ้าน แล้วเสร็จแล้วศาลก็ บอกว่าเราเนี่ย ที่ต้องคืนเป็นโมฆะเพราะว่าเราประมาทเลินเล่อ ไม่ตรวจสอบให้ดี
อืม อืม
เออแล้วต้องคือเลยตัดสินมาลงมาอย่างนั้น
ก็แสดงว่าสัญญามันเป็นโมฆะไม่รู้ว่ามันเขียนกันสัญญากันยังไงทีนี้ถ้าพี่เก็บความสงสัยอันนี้ฎีกาลงมาเมื่อไหร่ครับ
อืม
ฎีกาเมื่อเมื่อปีที่แล้วครับ
โอ้เมื่อปีที่แล้วยังค้างคาใจก็เลยโทรมาถามใช่ไหม
ครับว่าว่าเราเราต้องดำเนินการยังไงแต่ว่าทีนี้เรามีฟ้องคดีอาญากับกับเจ้าของที่
อืม
ตอนนี้เราฟ้องเขาตอนนี้เราฟ้องเขาและศาลตัดสินหรือยังอ่ะ
แล้วก็ ศาลตัดสินว่าเขามีความผิดฐานหลอกลวง
อืม
อืมค่ะ
โอเคก็นั่นแหละครับถ้าอย่างนั้นมันก็คุณก็ฟ้องเขาเขาก็ฟ้องโอเคเขาฟ้องเราในกรณีดังกล่าวนี้โอเคเราแพ้เขาแต่ในขณะเดียวกันคุณก็ฟ้องเขาใช่ไหม
ครับ
ฟ้องกลับอืม
อันนี้ฟ้องแย้งหรือฟ้องอีกคดีหนึ่งฟ้องแย้งเข้าไปในคดีนี้
นี่คดีหนึ่งว่าว่าเรื่องในคดีนี้ว่าเขาหลอกลวงเรา
ฮะ อ่าก็ฟ้องแย้งไงเนี่ยฟ้องแย้งไง
อืม ค่ะ
อืมก็มันอาจจะอยู่ที่คดีนี้ไงพี่เอาเถอะพี่สุรพงษ์มีทนายความและคุยกับทนายความนะผมไม่ก้าวล่วงนะหนึ่งหนึ่งคดีที่พี่แพ้ก็ศาลตัดสินแล้ว
แสดงว่ายังไม่จบ
ที่นี่
อืม
สองฟ้องแย้งอยู่ในกระบวนการอยู่มีทนายแล้วปรึกษาทนายความพี่ครับ
ค่ะ
ครับทีนี้ทีนี้
ครับขอไม่
ผมผมว่าควรจะไปจับเขาดีไหม
ถ้าถ้ายังเป็นเรื่องนี้อยู่ผมไม่พูดต่อนะพี่นะไม่ก้าวล่วงนะ
อืม นะคะศาลตัดสินเนาะ
ผมคงผมคงไม่มีความรู้พอนะครับเพราะว่าในเรื่องศาลเนี่ยนะครับขอให้เป็นดุลพินิจศาลตัดสินแล้วแล้วก็
ครับครับ
อืม
พี่ก็มีทนายความแล้วครับพี่ครับถ้าจะคุยกับพี่เนี่ยถ้าพี่จะคุยกับผมเนี่ยปรึกษาได้แค่ว่าปัญหาคืออะไรแนวทางออกจะไปทางไหนอย่างไรนั่นคือสิ่งที่เราทำเนาะคงไม่สามารถจะชี้ถูกชี้ผิดหรือให้คำตอบที่ ชัดเจนได้นะครับ
ค่ะ
ผมคุยกับพี่ตามนี้นะสวัสดีครับ
ครับ ก็อยากจะปรึกษาคุณถนอมว่าว่าว่าแนวทางเราเราจะควรจะเดินยังไง
สวัสดีค่ะ
พี่พี่ต้องคุยกับทนายความพี่ครับพี่มีทนายอยู่แล้วครับก็พี่บอกแล้วว่าพี่ฟ้องแย้งและศาลตัดสินชั้นต้นให้พี่ชนะแล้วนี่ถ้าเขาไม่ยอมเขาก็อุทธรณ์ฎีกาไปอีกเหมือนกันนะครับ
อืม อืม นะคะ
อ๋อครับ
แล้วมันจะได้เงินคืนไม่เดินก็อยู่ตรงนี้ครับหลอกลวงถ้าพี่ฟ้องแย้งหลอกลวงหลอกลวงก็เนี่ยคือเงินจะได้จากตรงนี้ครับในคดีนี้
ค่ะ เนาะ
ครับครับครับ
ค่ะ
เออแล้วทุกการฟ้องคดีนะทุกการฟ้องคดีเนี่ยสำคัญที่สุดเนี่ยคำฟ้องเวลาพี่อ่านเวลาพี่ทนายความเขียนคำฟ้องไปฟ้องให้เนี่ยสิ่งที่ข้อเท็จจริงเขียนว่ายังไงก็แล้วแต่นะแต่ดูคำลงท้ายนะครับว่าทั้งหมดนี้เนี่ยให้จำเลยชดใช้ นะครับเป็นเงินเท่าไหร่มันอยู่ตรงนั้นนะครับมันพอไปทุกเรื่องแล้วก็กลับมาว่าให้ลงโทษตามกฎหมายมาตราไหนให้ชดใช้เป็นเงินเท่าไหร่พร้อมดอกเบี้ยเท่าไหร่มันอยู่ที่ตรงนั้นนะครับนั่นคือคำขอ
อืม
อ๋อครับครับครับ
ฟ้องไปแล้วต้องมีคำขอในการฟ้องแพ่งก็ต้องมีคำขอว่าขอให้เขาทำอะไรให้จำเลยทำอะไรให้ชดใช้คดีอาญาฟ้องคดีอาญาให้จำเลยเป็นอะไรให้จำคุกจำเลยตามมาตรานี้ในฐานความผิดอะไรมันจะต้องมีคำขอไปทุกครั้งฟ้องไม่มีคำขอศาลจะทำยังไงได้ล่ะเอาละพี่ตามนี้ครับ
ค่ะ อืม นะคะสวัสดีค่ะพี่สุร
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
พงษ์